สวัสดีครับพี่หรั่ง
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอทำคอนเทนต์พิเศษหน่อย เดี๋ยวผมจะถามคำถามพี่ 25 คำถามนะครับ แต่พี่ต้องห้ามคิดนานต้องตอบทันที เป็น action ออกมาเลย
ตอบทันทีเลย
ใช่ใช่นะครับ
มา
โอเค แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องไว้ลายของเราด้วยนะครับอ่ะคำถามแรกครับพี่เอาบอกก่อนพี่นับถือศาสนาอะไรครับ
ครับ คิดครับ
มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ไม่เคยมีแฟนครับ
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย
มีภรรยาเลย
โอ้โห รักแรกก็สุดยอดนะครับ
พออยู่แต่ในคุกฮะ
<laughs> เมนูอาหารที่พี่ชอบที่สุดครับ
กะเพราไก่ไข่ดาวครับ
โอ้โหสเปคผู้หญิงของพี่
ผิวเข้มคนใต้ฮะ
โอ้นี่เอาใจภรรยาหรือเปล่าพี่โอ้สุดยอดนะครับ
ถูกต้อง
เรื่องที่น่าอายที่สุดในชีวิต
เสพยาครับ
สุดยอดกล้ายอมรับนะครับ หนังที่ชอบที่สุด
หนังบู๊ฮะ
มีเรื่องอะไรชื่อเรื่องไหม
ทุกแนว
ชอบหนังแอคชั่น
ชอบหนังแอคชั่นฮะ
รถในฝันของพี่อะ
มอเตอร์ไซค์ครับเวฟ110
เวฟร้อยในเมืองหรือต่างจังหวัด
ในเมืองฮะ
กะเพราหรือพิซซ่า
กะเพราครับ
บาสเกตบอลหรือฟุตบอล
ฟุตบอลครับ
ถ้าไม่ทำกีตาร์จะทำอาชีพอะไรครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
แล้วสมมติถ้าไม่ทำยูทูบเบอร์
เป็น influ ครับ
โอ้โหชัดเจนชัดเจนชัดเจนคำพูดประจำตัวพี่
โอ้โหช็อตเลย พระเจ้าอวยพรเอา
<laughs> ได้อยู่นะ กลัวอะไรที่สุดครับพี่
โกเมียครับ
โอ้โห เป็นคำตอบที่ตามตำราเลย ถ้าเดทกับผู้หญิงอ่ะจะเลือกดูหนังหรือกินข้าวครับ
กินข้าวครับ
ประเทศอะไรที่อยากไปที่สุดฮะ
ประเทศไทยเนี่ยฮะ
<laughs> อะไรคือสิ่งที่อยากทำและยังไม่ได้ทำครับตอนนี้
ส่งลูกจนถึงมหาลัยครับ
รองเท้าที่ชอบที่สุด ยี่ห้ออะไร
รองเท้าวิ่งฮะยี่ห้อเฮ้ยหลายยี่ห้อนะไนกี้เอา
ประสบการณ์เฉียดตายที่สุดครับพี่
โดนปิดในเรือนจำฮะ
โอ้โหไม่มีเหตุการณ์อื่นเลยนะ
โดนลุมในเรือนจำ
สีที่ชอบอะครับ
สีขาวครับ
character พี่หรั่งเลย เพื่อนกับครอบครัวเลือกอะไร
เรียกครอบครัวครับ
นอนอยู่บ้านหรือออกไปเที่ยวกลางคืนครับ
นอนอยู่บ้านครับ
คำสอนของพระเจ้าที่ชอบที่สุด
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าครับ
มวยไทยหรือกุนขแมร์ครับ
มวยไทยสิครับ
<laughs> หน้าร้อนหรืออากาศหนาว
อากาศหนาวครับ
สุดท้ายครับพี่ นอนอยู่บ้านหรือออกไปทำงาน
ทำงานนะ
สุดยอดนะครับพี่หรั่ง
ตอบอย่างเร็วไม่ต้องคิด
สุดยอดมากนะครับ ก็นี่ 25 คำถามสำหรับพี่หรั่งนะครับ ก็แต่ character ชัดเจนนะ คือแบบสีใช่ไหมการใช้ชีวิตระหว่างนอนอยู่บ้านออกไปเที่ยวกลางคืนเขาก็คือก็ทุกอย่างก็เป็นตัวตนเขานะครับ โดยที่ออกมาจาก
ครับ
cerebrum เลยไม่ต้องคิดเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่หรั่งมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับสวัสดีครับ
Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ